ไม่ต้องพิกไม่ต้องพิกโอเคพิกเลยขวาขวาไปสุดไปสุดเลยพิกเลยตรงไปเลยตรงไปเลยโอเค้บนครับ้บนพิกเลยครับมาตัวหนึ่งครับตรงไปเนั่นแหละครับนั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่นั่แหละโอเคมาครั้งสุดครับครังสุดครับอีตัวครับตัวครับตัวนั้นตัวนั้นเรากลับไปครับอ้าวนั่นลครับพิกเลยขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้าก็พิกอีกอันนึงที่อันนั้นพิกมือวามือขวาไม่ใช่แม่ว่าอันนั้นแหละนั่นแหละพิกโอเไปความมืไความมือันนั้นแหละอันน ตู้ข้าตู้ข้าวตู้าเราเราเราบุกตลาดหน้าเลยเราบุกตลาดหน้าเราบุกตลาดหน้าพี่กลกบเลยพี่กลเลยโอเคเราบุกตลาดหน้าเลย โอเคทรรมัดข okay. okay. ึ้นน่ะกราตถอปก้าวถอยไปไหนข้างหลังแล้วรัห่าเราพี่ได้พี่ได้โอเคอะไรนะอันนี้ไม่ต้องพีคอันนี้ไม่ต้องพีคอไม่ต้องพีอันนี้พิกพิกพีคพคคไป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 ไม่ต้องพิกไม่ต้องพิก่ต้องพี่กำลังพี่ต้องกำลัง นโโออเค้ยบอกเลยว่าพี่ได้เปลี่ยนพี่เสียเปลี่ยนที่พี่นพิษขึ้นให้เนอะบอกเลยว่าบางคนอยู่แค่ตรงนี้แหละพี่มินว่าสูสีสูสีเดี๋ยวให้ทีมงานเรานับให้หน่อยนะครับต้องสีแดงแต่ทำไมน้ำเงินมันเยอะจังอ่ะเอ๊ยโอยกล้องเราไม่ได้ไปข้างนี้เลยใช่เฮ้ยของโทมัสมีสิิทธ์อะไรนะสูสีอาจจะสูสีมากต้องลองดูไหมนะเอ๊ะ จอนวิกเลยนะคะไม่ได้ไปเลยไปไม่ได้ใช่ในขณะที่จอนวิกก็ไม่ได้ไปบรลเลณหน้าเหมือนกันใช่ใช่คือเราติดอยู่ที่หน้าด่านตรงนั้นนี่คือยังมอปัญาสูงสีมากจอนวิกกลางอาาเขตเก่งมากไม่ให้เราค่ะเราไปตรงนั้นเลยสามสี่ห้าสิบห้ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่อะคะห้าสิบปะคือรู้สึกว่าจะแพ้ห้าสิบเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองนับด้วยก่อนนับด้วยก่อนเอาอีนีเมื่อกี้ เน้นเน้นป้ายหรือเน้นคนคือตอนแรกอะกล้องอาทิ้งได้เยอะแล้วก็เลยก็เลยแบบว่าดักเอาไว้ไม่ให้พี่โถไปทิ้งต่อเจ็บนิดนึงนะที่เนี่ยอ๋อเป็นแบบเป็นแผนของเดียวนะครับจะถึงเป็นแผนครับต้องต้องตันเนี่ยพลิกเลยพลิกเลยเราขาดที่สามแต้มพลิกเลยอุ้ยเฮ้ยสีหีเหมือนจะแบบเยอะอ เราก็ทำโหพี่มินค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันไกลเลยหรอไกลอยู่เหมือนกันสูสีปุ๊โอ้โหไกลอยู่เหมือนกันนะสีแดงได้ไป่22กับ28เพราะฉะนั้นนะเกมนี้ครับโทมัสชนะมันเป็นแบบนานทีเนาะนานทีครับผมแบบส่วนใหญ่ผมตั้งใจยอมน้องไงแต่ว่าวันนี้แบบผมขึ้นแบบ ผมชื่อบอลลีน่าเนี่อมไม่ได้แพ้ไม่ได้ต้องชนะจริทีนี้ต้องยอมให้ฮอสคืมเอาวิกมาตอนนี้ต่อยกันนะไม่คิดว่าจะมาแนวว่าจอห์นวิกต้องแบบช่วยเหลือบอลลีน่าหนูมานลืมแนววิกหรอลืมวิกอ้าวโอเคแทนจีบว่าสนุกสนุกนะคะแล้วก็จริงๆสูสี